สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
จังหวัดภูเก็ตเจอแผ่นดินไหวขนาด 3.1 ริกเตอร์ในอำเภอถลางอีกครั้ง เมื่อเวลา 12:18 น.วันนี้ ประชาชนในพื้นที่รู้สึกถึงแรงสั่นไหว ทางจังหวัดประกาศให้อำเภอถลางเป็นพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉิน เพื่อจัดสรรความช่วยเหลือตามเกณฑ์ ด้านนายกรัฐมนตรีห่วงเหตุแผ่นดินไหว สั่งรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องดูแลตึกเก่าและตึกสูง ให้ระบบเตือนภัยและการสื่อสาร มีประสิทธิภาพใช้งานได้ตลอดเวลา สถิติ 7 วันอันตรายช่วงสงกรานต์รวม 6 วันเกิดอุบัติเหตุสะสมแล้วทั้งหมด 2,876 ครั้ง เสียชีวิตสะสม 286 คน บาดเจ็บสะสม 3,059 คน มี 9 จังหวัดที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ตำรวจภาค 5 จับเจ้าหน้าที่คลังเวชภัณฑ์โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่ ขโมยยาซูโดเอเฟดรีนไปขาย 5,000 เม็ด และยังปลอมเอกสารสั่งซื้ออีกกว่า 370,000 เม็ดพร้อมขยายผลจับผู้ร่วมแก๊ง นางองซานซูจีผู้นำพรรคฝ่ายค้านของพม่าร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์วันสุดท้าย ท่ามกลางผู้สนับสนุนเป็นจำนวนมาก
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันพุธที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2555 นะคะ ล่าสุดมีรายงานข่าวมาเรื่องของการเกิดเหตุแผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ถลางจังหวัดภูเก็ต ล่าสุดเมื่อตอนตี 4:15 นาทีนะคะ ความรุนแรงวัดได้ 3.2 ริกเตอร์ หลังจากที่เกิดมาล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนเที่ยง หลายๆคนกำลังกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาติ แต่ว่าเรื่องการเมืองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องร้อน แม้ว่าจะผ่านช่วงเย็นๆอย่างสงกรานต์มาแล้วก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่องการเมืองกันบ้างจากอาจารย์สุขุมทั้งสองท่านก่อนที่จะมาพูดคุยกันไปชมรายงานพิเศษกันก่อนค่ะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวทางการเมืองในประเทศหยุดชะงักลงชั่วขณะรอจังหวะวันเปิดทำการที่จะเริ่มจากการประชุมสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 วาระที่ 2 ที่ยังคงค้างอยู่แต่ความเคลื่อนไหวในประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวและกัมพูชา กลับคึกคักสุดขีด เมื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจัดอีเวนต์ใหญ่ให้คนเสื้อแดงหลายหมื่นคน เดินทางไปรดน้ำดำหัว นับเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่คนเสื้อแดงได้สัมผัสตัวเป็นๆของอดีตนายก ที่เคยแต่ส่งเสียงและภาพผ่านวิดีโอลิงก์มายังเวทีปราศัย กิจกรรมที่มีขึ้นในขณะที่บรรยากาศทางการเมืองในประเทศไทยกำลังอยู่ในโหมดปรองดองทำให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจโททักษิณพร้อมปรองดองโดยไม่มีเงื่อนไข เป็นเหมือนการส่งสัญญาณในทางบวก ตอกย้ำด้วยการกล่าวอวยพรพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนื่องในวันโอกาสขึ้นปีใหม่ไทย ท่ามกลางการขานรับของบรรดาผู้อาวุโสทางการเมืองทำให้ดูเหมือนว่ากระแสการปรองดองเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น แต่การปรองดองในแบบที่พันตำรวจโททักษิณต้องการจะเกิดขึ้นได้จริงหรือ เมื่อพลพรรคประชาธิปัตย์เล็งหน้ากันออกมาคัดค้าน ทั้งการออกกฎหมายนิรโทษกรรม การยกเลิกคดีของคตส.และการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ความขัดแย้งในเรื่องดังกล่าวจะพัฒนาไปในทางใด ติดตามรายการช่วยคิดช่วยทำช่วงต่อไปค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ 2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย ที่เบนซ์ทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว
งานเลยเราใจเนี่ยมิสุมารุให้
แฉวิธีแก้ปัญหาผิววัยรุ่น โอ้โหมันซะ มันขนาดเนี้ยต้องซับซับซับ
แรงเกินช่วยจัดการ6ปัญหาผิวไม่ใช่แค่หน้ามันด้วยการเย่เพียวแอคทีฟสครับสิวเซียน สิวอุดตันดูลดลง รอยสิวดูจางลง สีผิวดูสม่ำเสมอ ช่วยลดความมันรูขุมขนดูเล็กลง
หน้าสะอาดใสปิ๊ง ความมันน่ะเหรอ หายห่วง
6ปัญหาผิวเอาอยู่การเย่เพียวแอคทีฟพิเศษ 99 บาท ถึง 30 เมษายนนี้
เพราะเราใส่ใจ
เฮ้ย นุ่งขาวห่มขาวทำไมเนี่ย
ต้องสงบนิ่ง เดี๋ยวท้องเสีย ห้ามเครียด
โอ้เฮ้ย เกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวท้องผูกเป็นโรคลำไส้แปรปรวน
เฮ้ย อะไรเนี่ย ไปกันใหญ่แล้ว โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชมคะ อยากรู้ว่าทำไมเป็นแบบนี้ติดตามได้ในการ Health Me Please 4:58 นาทีค่ะ
ยุบหนอ
The List รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและสาระอันน่าอัศจรรย์ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกา
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ 99 ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ โดยมีนายเหวินเจียเป่านายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับ และมีกำหนดจะเข้าเยี่ยมคารวะประธานาธิบดีหูจินเทาวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคาดพรบปองดองน่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 3-4 เดือนนี้ พร้อมยืนยันพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะเดินทางกลับประเทศต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ที่ประชุมครม.เห็นชอบการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย 10 ตำแหน่ง นายอนุวัฒน์เมธีวิบูลย์วุฒิอธิบดีกรมที่ดินไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทย และนายบุญเชิดคิดเห็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมาเป็นอธิบดีกรมที่ดิน พายุฝนถล่มอำเภอเบตงอย่างหนักส่งผลให้ดินสไลด์จนบ้านพักของประชาชนพัง2หลัง ขณะที่ตชด.ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านขนย้ายข้าวของที่ประชุมธนาคารโลกเลือกนายแพทย์จิมยองคิมชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีวัย 52 ปีให้ดำรงตำแหน่งประธานธนาคารโลกคนใหม่ทำหน้าที่ต่อจากนายโรเบิร์ตโซลิกตามคาด
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะวันนี้รองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลและรองศาสตราจารย์ดรสุขุมเฉลยทรัพย์ช่วยคิดช่วยทำกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังคุยแบบโอ้โหตอนนี้เกาหลีมาแรงเนอะอาจารย์นะคะ
ทั้งหมดเลย UN ก็เกาหลีใช่ไหมฮะ
โอ้โหใช่ใช่
บุคคลระดับโลก
คือเขาคือ ต้องมีกระบวนการและเวลาในการสร้างคนกว่าจะขึ้นมาถึงระดับ นานาชาติได้แบบนี้ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
ของเราก็เหมือนของเราก็ไม่เบาเนี่ยฮะใน
อืม
ค่ะ
เอเชียเนี่ยใช่ไหม
ใช่ก็มี
อย่างน้อยอังถัดกับ
อังถาด
ครับ
คุณสุรินทร์กับอาเซียนก็มีบ้างอยากให้แบบระดับ
อาเซียน
ไม่ถ้าจะระดับโลกอย่างนั้นต้องปลองดองให้ได้ก่อน
โลกเนาะ ปรองดองเดี๋ยวก่อนจะปรองดอง
นะ แต่ตอนนี้ฝึกมั้งฝึกปลองดอง
ต้องฝึก ต้องฝึกปรองดองและฝึกเด็กก่อนนะคะอาจารย์ตอนนี้เรากำลังจะจัดค่ายหลังสงกรานต์ช่วงสงกรานต์หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยทราบข้อมูลเรากำลังจะเปิดค่ายปั้นฝันให้กับนักข่าวอาสาของเรานะคะจะรับเด็ก100คนอายุประมาณ
ครับ
10-12 จริงๆบวกลบนิดหน่อยพอได้คืออยากได้เด็กอ่านคล่อง
ครับ
แล้วก็เขียนคล่องเพราะว่าจะมาฝึกให้เป็นนักข่าวฝึกเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นพิธีกรจะมีทีมผู้ประกาศข่าวนักข่าวจากช่อง3เนี่ยยกชุดเลยนะคะที่จะมาให้ความรู้น้องๆซึ่งเราจะอบรม
เนี่ยอาชีพในฝันของเด็กหลายคนเลยนะฮะ
เด็กๆหลายคน วันที่28 29นะ28
ครับ
29 เมษายนคือเสาร์แล้วก็อาทิตย์ด้วยแต่ว่าสำคัญที่สุดจริงๆแล้วอยากให้เด็กๆเนี่ยเขาเรียนรู้วิธีคิดวิธีสังเคราะห์ข้อมูลข่าวสารนะคะแล้วก็สามารถที่จะรายงานได้เพื่อเป็นประโยชน์เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศเราในอนาคต
คือว่าถ้าคิดแบบ
นะคะ
เด็กคิดเด็กทำในท้ายรายการของเราเนี่ยครับผมว่าเป็นการสร้างเยาวชนได้ที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราอยากให้ ใช่อย่างน้อยก็มีเด็ก100คนที่เขารู้จักอ่านข่าวรู้จักวิเคราะห์ข่าวแล้วสามารถรายงานข่าว
ครับ
ได้ด้วยหยิบขึ้นมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้เด็กประมาณนี้ป.4 ถึงป.6 เนี่ยกำลังเรียนรู้ที่ดีเลย สนใจสมัครมาส่งคลิปข่าวมานะคะ นำเสนอคลิปข่าวของตัวเองว่า ข่าวมีความสำคัญยังไงเราจะ
ท่าทีเป็นไง
อืม
ได้ดูหน่วยก้านหน่อยนะคะหรือไม่ถ้าเกิดไม่มีคลิปไม่มีโทรศัพท์มือถือก็เขียนเรียงความกันเข้ามา
ดูแวว
ส่งมาที่เด็กคิด3@hotmail.com แต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนยังแบบ IT ไม่ค่อยถนัดเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาในรายการก็ได้นะคะ 021581375 หรือว่า 0819110516 0854415544 จะได้ฝึกเด็กของเราให้ คิดเป็นทำเป็นด้วย
คือให้ลูกหลานเนี่ยส่งข้อมูลเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ดูจะคล่องกว่าพ่อแม่ซะด้วยซ้ำ
<laughs> ดูจริงๆนะเราสู้เด็กไม่ได้เลยสมัยนี้นะคะแต่ว่าเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารจริงๆมันรวดเร็วมากนะจะไปอยู่ที่ไหนจะไปอะไรยังไงนี่ส่งมาถึงหมดอยู่เวียงจันทร์
ครับ
อยู่
ที่พนมเปญ
พนมเปญจะไปนครวัดอะไรมาก็รู้
อืม
จะบางทีดูแล้วไม่แน่ใจนะ
หมดเลย ว่า
ว่าอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่า
เอาทำไมคะ
นึกว่าอยู่ในเมืองไทยเลย
เออ
เพราะว่าอะไรสิ่งแวดล้อม
ดูคนไทยเต็มไปหมด
และโดยเฉพาะตอนที่เรียกทั้งสสอุดร
<laughs> ดูคนไทยเต็ม
นะครับเข้าไปผมยังนึกว่า
ใช่ใช่
มันเหมือนก็อยู่ในบ้าน
อยู่ที่อุดรนะอยู่กันหมดเลย
ตัวเองอะไรเงี้ย
บรรยากาศ
เดินครับ
คือบรรยากาศอาจจะเพื่อนบ้านมันไม่ต่างจากเรามากไม่เหมือนอยู่แบบยุโรปอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วแถมคนไทยคนกันไปเต็มไปหมดเลยอย่างนี้ฟังดูท่าทีอาจารย์ว่าสถานการณ์ทางการเมืองน่าจะเย็นขึ้นไหมคะ
พอดี ใช่ใช่ใช่ มัน
ปรองดองน่าจะได้มากขึ้นไหมคะ
คือมันดูแล้วเนี่ยถ้าดูไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมว่าก็อย่างที่ ต้นตอพูดนะ
ค่ะ
ก็คือมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ยอมแน่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ยังไงก็ไม่ยอมแน่ๆเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยฝ่ายที่กำลัง
ค่ะ
ดูเหมือนตัวเองเป็นต่อเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกมั่นใจฮะ
อ่า
ว่าเหลือแต่กลุ่มนั้นจริงๆ
ใช่
อย่างเช่นกลุ่มประชาธิปัตย์เอาเงี้ย
กลุ่มอื่น
ว่ายังไงก็ต้องอะไร
ระบุไว้เลย เขาก็ไม่ยอม
เขาไม่ยอมแน่ๆนะเขาไม่ยอมอะไรก็ก้าวข้ามผม
เขาไม่ยอมอืม อ่า
ค่ะค่ะ
จริงความจริงเนี่ยนะกระโดดยังไม่ข้ามเลยคุณ
<laughs> ไม่ต้องก้าวใช่ไหม
เพราะอีกฝ่าย
เอาไม้ค้ำยันข้ามยังไม่ข้ามเลย
คือ
ครับ
คือจริงๆเรื่องของปลองดองเนี่ยตอนนี้มันเริ่มชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นของคุณบรรหารก็บอกว่าโอเค
ค่ะ
เอ๊ะ
พร้อมที่จะทำแต่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยังยืนเรื่องของนิรโทษกรรมอยู่
เนี่ยเดี๋ยว คำว่าปลองดองเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่ามันยังไม่ชัดเจนนะ
อืม
เพราะมันยังมั่วกันอยู่
<laughs> นิยามยังไม่ชัด
อ้าวจริงๆ คือเนื้อโทษกรรมนั้นอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ปลองดองนั้นอีกอย่างนะ
อืม
หมายความว่าไงฮะปลองดองนี่มันอาจจะไม่มีใครผิดอะ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่หรือไม่
หรืออาจจะไม่มีใครต้องรับ
ยังไม่มีโทษ
โทษ
อืม
ไม่ต้องรับโทษอะ
ค่ะหรือปรองดองอาจจะ
แต่ว่าถ้าเนื้อโทษกรรมนี่ต้องหมายความว่ารับผิดแล้ว
ใช่ใช่หรือว่าปรองดองอาจจะต้องหาคนมารับโทษซะก่อนสักหน่อยนึงแล้วค่อย
ใช่ อ่า
ก็นี่ไงที่มันถกเถียงกันอยู่เนี่ย
ปรองดอง
ซึ่ง
ไม่ชัด
ซึ่งบางคนก็บอกปลองดองได้ไม่เป็นไร แต่ต้องรับโทษก่อนไอ้อย่างนี้ก็ไม่ใช่ปลองดองถูกไหม
รับโทษก่อน
อ้าว
ในทัศนะของอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่
ในทัศนะของอีกฝ่ายหนึ่ง
เขาบอกว่าไอ้ความผิดนั่นน่ะ
เขาไม่ผิดนะ
ผม เขาไม่ผิดอ่ะคำว่าเขาไม่ผิดคำเดียวนี่มันจบเลย
หรือว่าที่บอกว่าที่ผิดเนี่ยก็เพราะว่ากระบวนการเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าจะดูปลองดองชัดเจนเนี่ยเมื่อวานนี้คุณเฉลิมเนี่ยออกมาพูดชัดเจนเลยนะว่า
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นไม่ต้อง ขอให้เฉลิมคนเดียว
นั่นแหละอาจจะวุ่นไอ้ตรงนี้
ก็ ถ้าเกิดทุกอย่างมันอยู่ที่คนเดียวมันก็ไม่ปรองดองสิปรองดองมันคงต้องหลายๆฝ่ายใช่ไหมคะอาจารย์
คนอื่นไม่ต้องได้ไงฮะไม่ได้ครับ คราวนี้มันฟังหลายๆฝ่ายมันก็ชักสับสนเหมือนกันนะเพราะว่า
อืม
ได้ยินของปาหนอป่ะ
ก็เนาะอันนี้นี่ก็เป็นประเด็นที่คนหลายคนพูดในสังคมนะคะอาจารย์ว่าเรื่องยึดทรัพย์
ใช่
ยึดทรัพย์เงินไม่ต้องเอาคืน
เนี่ย ไม่ต้องเอาคืนจะได้นิรโทษกรรมได้ถูกไหมคะ
ตกลงปรองดองไงเนี่ย เพราะว่าถ้าบอกว่ายอมให้ยึดทรัพย์นี่ก็หมายความว่ายอมรับผิดนะ
ไม่ ก็
แต่เป็นการรับผิดในรูปแบบหนึ่ง
ค่ะไม่ถ้ามองว่ายึดทรัพย์ไม่ได้รับผิดได้ไหมแต่ว่า
ไม่
เอา
ค่าปรับ นั่นก็มันลงโทษไง
แบบว่า
ถูกไหมฮะเหมือนอย่างที่ถูกเรียกภาษีย้อนหลังอ่ะ
หรือว่าไม่ <laughs>
ก็ยอมไปใช่ไหม
ถูกไหม ยอมตรงนี้
ถือว่าชดใช้ตรงนั้นแล้ว
ไม่แต่ถ้าคิดอย่างนั้นก็ไม่ปรองดองอาจารย์เพราะว่ามันจะกลายเป็น
ไม่ใช่ปรองดองเนี่ย อีกฝ่ายถ้ายอมเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่านี่คือการรับผิดส่วนหนึ่งไง
อาจารย์ต้องนึกถึงว่าถ้าสมมติว่ายึดทรัพย์ ก็คือหมายความว่าถ้านึกถึงกระบวนการในฝั่งประชาธิปัตย์นะสมมตินะถ้าเราเป็นคนคิดว่าเอาละถ้าปรองดองหมายความว่านิรโทษกรรมหมายความ
อืมอืม อืม
ครับ
ว่า คืนทรัพย์สินให้ทุกอย่างไม่มีความผิดเนี่ยมันหมายความว่ามันต้องเริ่มกระบวนการในการ
ยอมไม่ได้
ดูใหม่เลยใช่ไหม
ไล่ล่า ใหม่เห็นไหมเอาเงินกลับมามันก็ต้องโอ้โห
ไม่
มันมีอะไรอีกเยอะที่มันจะเกิดขึ้นมา
แต่คุณทักษิณเขาก็บอกเลยบอกว่าถ้าสมมติว่า เลิกแล้วมาเริ่มต้นใหม่
เขาเอา
สืบสวนใหม่เขาเอา นะครับ
อ๋อให้เริ่มต้นกระบวนการใหม่
เอาคดีนี้
แต่ทีนี้
แล้วใครจะทำอะคะ
แหละ อะไรก็ต้องออกกฎหมายไง
ต้องออกกฎหมาย
คือ
นั้นอาจจะเป็นนิรโทษกรรมก็ไม่เอาอีก
ไอ้คำพิพากษาเนี่ยที่มีเนี่ยก็มันบอกมันมีไอ้จุดที่วิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่อย่างหนึ่งคือคดีมันเริ่มด้วยผู้มี
อ๋อ
อคติต่อ
ถูกต้องก็คือคณะปฏิวัติตอนนั้นใช่ไหมครับ
เข้าใจ ไม่แต่จริงๆอาจารย์เชื่อจริงๆเหรอว่าออกกฎหมายแล้วจะแก้ปัญหาได้เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาแล้วก็มีกฎหมายเยอะแยะที่มันแก้ปัญหาไม่ได้ยิ่งสร้างปัญหา
ก็ ไม่ได้ ก็นั่นน่ะสิก็มันจะอาจจะเป็นทั้งแก้ปัญหาทั้งไม่แก้ปัญหาเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแ
แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
ต่ถ้าถามว่า
กระบวนการกฎหมายจริงๆนะ
เนี่ยกระบวนกฎหมายจริงๆเนี่ยคือหลักของศาลเราเป็นอย่างนี้ ตัดสินตามกฎหมายที่มีอยู่
ถ้าอย่างนั้นได้
เอาแค่ตัดสินตามกฎหมายที่มีอยู่
ครับก็ตามกฎหมายที่มีอยู่ไงถ้า
นะครับ
แล้วยุติและเป็นธรรม
กฎหมายนี้ออกมาใหม่เนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ถ้ากฎหมายออกมาใหม่ใช่ไหมอย่างเช่นออกเป็นพระราชบัญญัติว่าไอ้คดีเนี้ย ให้ไปเริ่ม
ครับ
ไต่สวนใหม่
ใช่
เริ่มเข้าสู่กระบวนการใหม่
กระบวนการของยุติธรรมจริงๆเลย
ถ้ามีกฎหมายอย่างนี้อยู่ ศาลก็ตัดสินตามนั้นน่ะ
ใช่
เหมือนอย่างที่เคยตัดสินว่า อะไรฮะยึดทรัพย์เนี่ยของจอมพลบางท่านเนี่ยนะ
ครับ
เป็นเรื่องของอะไรฮะ ตัดใช้อำนาจตามกฎหมายที่มีอยู่ในขณะนั้นถูกต้อง
ใช่ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ที่มันวุ่นวายก็เพราะเหตุที่ว่าบอกว่าเอาเรื่องของการเมืองเนี่ยมานำเรื่องของกฎหมาย
กฎหมายถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวกลับมาคุยกันทำให้มันเดี๋ยวชัดอีกนิดนึงแล้วกันนะคะอาจารย์ค่ะว่าถ้าอย่างนั้นมันควรจะไปยังไงพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
หน้าชุ่มเหงื่อมันเงา ไม่ใช่แค่เสียหน้า แต่ยิ่งดูหมองคล้ำ คุณจัดการได้
สูตรใหม่ ครีมการ์นิเย่เมนทูโบไลท์ออยล์คอนโทรลสารสกัดบริสุทธิ์จากมะนาวและแร่ธาตุจากหินภูเขาไฟ พลังดูดซับดีกว่าแป้งถึง 5 เท่า หน้าไม่ชุ่มเหงื่อ ไม่มันเงาตลอดวัน ผิวดูใสขึ้น วัดได้ จุดด่างดำดูจางลง
หล่อใสไม่เสียหน้า เหงื่อความมันเอาอยู่
สูตรใหม่ ครีมการ์นิเย่เมนทูโบไลท์ออยล์คอนโทรล
เพราะเราใส่ใจ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
จากทุนประเดิมพระราชทาน 100,000 บาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ 99 ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม 99 ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ฮะ120 ล้าน
เมื่อคนตายตามหาคนเป็น เพื่อรับมรดก100 ล้าน ใครจะโชคดีเสาร์นี้ 5 ทุ่ม 15 จุดนัดพบ
เมื่อรหัสรัก error
คุณแพม คุณเจน
ทุกคนเลย
บอสจะจัดปาร์ตี้เหรอคะ
ทำให้ขบวนรถไฟถึงกับป่วน
งานนี้ไม่ตกชัวร์ค่ะ
สถานีบานฉับอย่าพลาด
สถานีบานฉับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแก้ไออาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ 99 ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
นิดนึงก็แล้วกันนะคะ ก่อนที่จะมาคุยเรื่องการเมืองแหมรู้สึกว่าร้อนน้ำเย็นสงกรานต์ก็ดับไม่อยู่จริงๆนะคะ บริษัท National Power จำกัดมหาชนหรือว่า NPS โรงไฟฟ้าในกลุ่ม Double A นะคะ ร่วมกับธนาคารกรุงไทยก็ออกหุ้นกู้อายุ 3 ปี ดอกเบี้ยขั้นบันไดค่ะ ปีที่ 1 กับ2นี่ดอกเบี้ย 5.5% น่าสนใจเนาะปีที่ 3 ดอกเบี้ย 6.4% นะคะ อัตราดอกเบี้ยสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 5.78 จ่ายทุก 3 เดือน เปิดจองวันที่ 23 ถึง 25 เมษายนนี้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 1551 ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับนักลงทุนนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อ 1551 แล้วกัน เอากลับมาคุยกันต่อ สรุปก็คือว่าถ้าจะปรองดอง ในทัศนะของฝั่งคุณทักษิณ
ก็คือ
1สมมติเป็นทางเลือกที่ 1 คือ
ถือว่าไอ้เรื่องของการตัดสินต่างๆ ทางกฎหมายที่ทำมาว่าต้องติดคุกอะไรต่างๆเหล่านี้
เอากฎหมายเลิกซะ
เลิกซะ
คือหมายความว่าที่มีคำตัดสินแล้ว
ครับ
ออกกฎหมายใหม่เพื่อยกเลิกอันนั้นถูกไหมคะแปลว่าต้องออกกฎหมายไม่สามารถทำอย่างอื่นได้
ต้องออกเป็นกฎหมาย
ต้องออกเป็นกฎหมาย อันที่สอง
เหตุผลในการออกกฎหมายตรงนั้นก็เพราะเหตุที่ว่า การตัดสินตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่กระบวนการโดยปกติที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมันเป็นกระบวนการที่ทำโดยคณะปฏิวัติตรงนั้น
แต่จริงๆเขาก็ใช้กฎหมายปกติไม่ใช่เหรอคะคดียึดทรัพย์คดี
คือใช้กฎหมายปกติ
อาญา
ใช้กฎหมายปกติแต่กระบวนการก่อนที่จะนำเข้าสู่กระบวนการปกติมันมี
อ๋อมาแบบมีคตส
พิเศษขึ้นมา มีคตส.
เข้ามา
ใช่
มีคำสั่งคณะปฏิวัติเข้ามาตั้งอะไรเงี้ยให้ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ใช่
ซึ่งอาจจะสงสัยได้ว่าข้อมูลตรงนั้นอาจจะไม่เป็นธรรม
ไม่ใช่สงสัยได้ว่าคือเขาร้องเรียนแต่ต้น
เขาร้อง
ว่าคนที่ไปนั่งเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้คือเป็นกตส.เนี่ย
ไม่ชอบธรรม
เป็นคนซึ่งมีอคติอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีเครื่องหมายคำถามกับกระบวนการพิจารณา
อ่า
มีคำถามถามว่าทำไมต้องเริ่มด้วยกระบวนการนี้ทำไมไม่เริ่มด้วยอัยการ
แค่ต้นทาง แต่ว่ากระบวนการ
โดยวิธีการปกติ
ครับ
อันนั้นอันที่หนึ่งก็คือต้องออกกฎหมายเพื่อยกเลิกกฎหมายนั้นที่มีตัดสินมีความผิดไปแล้ว
ครับ
อันนี้แหละที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะว่าข้อเสนอข้ออื่นอย่างเช่นอะไรฮะของ
มีอันอื่นไหม
สถาบันพระปกเกล้าเนี่ย
ค่ะ
ว่าไอ้ที่แล้วที่ตัดสินไปแล้วก็แล้วไป นะต้องเอาตามนั้นแต่ส่วนคดีที่ยังดำเนินการอยู่ยกเลิก
ค่ะ
ยกเลิก
ซึ่งอย่างนี้
มันก็ไม่เขาก็ไม่พอใจเพราะว่านั้นโดนตัดสินจำคุกไป
อีกฝ่ายเขาก็ไม่เอา
เพราะ
ถูกต้อง
แล้ว
ว่านั้นจับคุกไปแล้วแต่กรณี
ถูกต้อง ครับ
ถูกจำ
ของคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพนี้ยังอยู่ในกระบวนการ
อันนั้นก็คือยกเลิกของคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพแต่ของคุณทักษิณที่ตัดสินไปแล้วก็จะดำเนินการต่ออันนั้นคือข้อเสนอที่มีอีกฝ่ายหนึ่งเสนอพระปกเกล้าเสนอ
ใช่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้น คุณทักษิณก็จึงบอกว่าเอาสิยกเลิกตัวนั้นแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ไม่ว่ากัน
ครับ
คือหมายความว่า
ไม่ว่ากัน
ใช่ไหมครับ
ถ้าหลายๆคนยังสงสัยว่าคุณทักษิณมีความผิดในเรื่องของการทุจริตเนี่ย
สามารถดำเนินการใหม่ได้
ก็ดำเนินการต่อไปได้แต่ว่าเริ่ม
เอา
เริ่ม
ต้นใหม่
คดีมาเริ่มใหม่
ต้นใหม่
ก็ไม่ได้หมายความว่ายกว่าไม่มีความผิดไปซะอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้น
ซึ่ง แต่จะทางฝ่ายปฏิบัติยืนกรานว่าตราบใดมีคำพิพากษาของศาลแล้ว
ค่ะ
เป็นศาลปกติ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีความผิดแล้ว
จะมายังไงก็ช่าง ต้องยอมรับเพราะนี่เป็นศาลปกติ
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าจะทำแบบที่คุณทักษิณบอกว่าขอให้เริ่มต้นกระบวนการด้วย
ใหม่
ใหม่ด้วยความเหมือนปกติทั่วไปเนี่ยก็ต้องยอมรับนะถ้าเกิดว่าผลการตัดสินออกมาไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องยอมรับ
ก็
แน่นอนเขาก็ยอมรับแล้ว
ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าถึงเวลาจริงก็ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> ใช่ไหมคะเพื่อทำให้คนสบายใจว่าแบบว่าเราก็ลูก
ครับ
แต่ว่าท่านว่าอย่างนั้นนะฮะท่านว่าอย่างนั้น
ผู้ชายนะยอมรับนะ ต้องยอมรับ
ทีนี้ที่มันยากกันตรงที่ว่าคุณทักษิณเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิด แต่ถ้ากระบวนการมันเป็นปกติเนี่ย
ยังไงก็
ตัดสินมาก็ยอมรับ
ไม่ว่าจะผิดหรือไม่ผิด
นะครับ ใช่แต่ทางประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่าเอ้าก็ตัดสินไปแล้วเนี่ยมันผิด นะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันแตกต่างกันพอแตกต่างกันเนี่ยมันก็จึงเป็นเหตุที่บอกว่า ถ้าจะมีกฎหมายนิรโทษกรรมประชาธิปัตย์ไม่ยอมแน่
ไม่งั้นก็ให้ประชาธิปัตย์เขาเข้ามีส่วนมามีส่วนคือจริงมันก็ไม่ควรจะมีใครมามีส่วนร่วมให้ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมให้ศาลให้เป็นคนทำงาน
ตาม แต่ว่า คือไปก็อ่อนลงมาระดับหนึ่ง
ว่า
ปรองดองก็ได้แล้ว
รับโทษสิ
ให้รับโทษเอาเขาจะไม่เอามีความผิดก็อย่างที่อาจารย์ว่า
รับโทษ ซะหน่อย ก็นั่นสิก็รับโทษสิ
เขาจะรับโทษได้ยังไง
ไม่และ
ไม่ใช่ผมว่านะนี่พูดตรงๆนะคือถ้ารับโทษแล้วเนี่ย มันเล่นการเมืองไม่ได้แน่นอนเลย
มันก็ต้องผิดแน่นอน
เอาคุณทักษิณบอกคุณทักษิณจะไม่กลับมาเล่นการเมืองอีก
ไอ้นั่นเชื่อกันไม่ได้
ใช่ที่พูดมานี่ยัง
ไม่
เชื่อไม่ได้
ไม่
ที่ไม่เล่นการเมืองเนี่ยในขณะที่นายกปูยังอยู่เพราะว่านายกปูเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้ว
อ๋อเพราะว่า อันนี้คือคุณทักษิณบอกนะ
มันต่อ
ไม่ใช่นี่พูดเอง
ค่ะ
ท้ายมา
อันนี้จินตนาการเอง
เอา พูดเองแล้วค่ะ
เนี่ยก็ไม่ทุกคนมาคิดแทนไงเหมือนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้
ค่ะ
ผมเป็นประชาธิปัตย์ผมไม่เชื่อ
อ่าค่ะ
ถ้าคุณรับผิดแล้วโอเคเพราะศาลมันคำใครที่โดนอย่างนี้แล้วมันจะถูกงดเป็นโดยอัตโนมัติอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นในแต่ละฝ่ายเนี่ยที่มีอัตราสูงเนี่ยผมยังมองที่คุณชวนนท์พูดบอกว่า สมัยนี้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันมีมนุษย์วิบัติ นะที่บอกว่าโอ้โหที่ไปเจ้าหน้าที่ทูตและไปรับคุณทักษิณนะครับทั้งที่กัมพูชาที่ลาวอันที่สองบอกว่าตรรกะวิบัติ
ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็ยึดว่าตนเองเนี่ยถูกต้อง
นั่นว่าตัวเองด้วยป่ะเนี่ย
นะครับ ว่าตัวเองด้วย
ว่าตัวเองด้วย
อ๋อ
<laughs> อันที่สามบอกว่านิติรัฐวิบัตินะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยถูกทำลาย
ก็ตรงนี้
แล้วก็อันที่สี่ระบบประชาธิปไตยวิบัติที่อ้างว่าเสียงชนะเลือกตั้งมากกว่าเนี่ย จะต้องการให้อดีตนายกทักษิณเดินทางกลับ ก็ยกกันมามันก็วิบัติหมดเลยนะ
คือพู ดแล้วไม่มีความหวังแต่จริงๆแล้วบ้านเมืองเรายังมีความหวังอยู่ยังเชื่อว่ามีคนดีอยู่นะคะอาจารย์
ครับ
ไม่มีความหวังเพราะว่าคุณทักษิณเขาก็อวยพรป๋าเปรมใช่ไหม
อ่อนลง ก็อ่อนลง
นะพอบอกอวยพรป๋าเปรมนี่
ดูอ่อนลงเดี๋ยววันนี้ป๋าเปรมเปิดโอกาสให้ท่านรัฐมนตรีกลาโหม
เนี่ยคนจับตาดูนะ
คนจับตาดูว่าท่านจะว่าอย่างไร
อาจารย์ไปป่ะครับ
อะไรนะฮะ
ไปไหมครับ
ผมไม่ได้มีกิจอันใด
เหรอครับเอาก็อดีตเลขาเดิมไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ทำไม มาช่วย
ไม่ใช่
เลขาส่วนตัวของ
เอาไปช
ไม่ใช่
พลเอกเปรม
มเด็กคิดเด็กทำกันดีกว่าไปไม่ไปเดี๋ยวติดตามวันพรุ่งนี้กันละกันนะคะแล้วก็ปิดท้ายที่ทางข่าววันนี้มีอะไรน่าสนใจวันนี้อาจารย์สุขุมทั้งสองท่านดิฉันสิริบุญลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไป
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้มหยิบเอาเกมสนุกๆ มาจากพระอาจารย์ปราโมทย์ปราโมทโช มาชวนเพื่อนๆเล่นทายแนวโน้มว่าชาติหน้าอนาคตเราจะเกิดมาเป็นอะไรกันค่ะ
วิธีเล่นให้หากระดาษมา1แผ่น ตีเป็นช่องๆ3ช่อง แต่ละช่องเขียนหัวข้อ โลภะ โทสะ โมหะ พอจิตมีโลภะทีหนึ่งหรือโลภทีหนึ่งก็ติ๊กไว้ในช่องโลภ โกรธทีหนึ่งก็ติ๊กในช่องโกรธ เผลอใจลอยไปก็ติ๊กไว้ที่ช่องหลงค่ะ ใช้เวลาเล่นอย่างนี้สัก5นาทีก็พอ ขีดไปติ๊กไปเรื่อยๆ และรวมคะแนนค่ะ ถ้าช่องไหนมากที่สุด ก็แสดงว่าใจเราคุ้นเคยกับสภาวะอันนั้นมาก และถ้าติ๊กไว้ในโทสะเยอะ จะตกนรก ถ้าติ๊กแล้วราคะเยอะ จะเป็นเปรต แต่ถ้าใจลอยเหม่อลอยหลงบ่อย ก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉานค่ะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะที่จริงแล้วใครก็ตามที่เล่นเกมนี้ ผู้นั้นจะไปนิพพาน เพราะทุกครั้งที่รู้ตัวว่าโลภโกรธหลง แล้วขีดติ๊กทีนึงเนี่ย แสดงว่าตัวเรามีสติค่ะ
การฝึกซ้อมเกมนี้นั้นก็คือการฝึกซ้อมดูสภาวะของตัวเองนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ สติจะเกิดจะไปนิพพาน อย่าลืมหาเวลาว่างสัก 5 นาที และลองเล่นกันดูนะคะ น้องอุ้มเด็กหญิงธนชาพันโกศล เด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ
รายการช่วยคิดช่วยทำร่วมกับครอบครัวข่าว3เปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆชั้นป .4 ถึง 6 สมัครเข้าร่วมกิจกรรมค่ายปั้นฝันนักข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำโดยส่งประวัติพร้อมคลิปรายงานข่าวในหัวข้อผลิตข่าวไม่ยากอย่างที่หนูคิดความยาวไม่เกิน2นาทีตามอีเมลด้านล่างนี้ซึ่งการผลิตคลิปรายงานข่าวนั้นจริงๆไม่ยากเลยนะคะลองไปชมตัวอย่างของเพื่อนๆว่าเขาทำยังไงกันค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผมเด็กชายอธิพัฒน์เด็กคิดเด็กทำรายงานครับ
แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ถนัดหรืออุปกรณ์ไม่พร้อมก็สามารถเขียนเรียงความส่งมาได้เช่นกันค่ะคลิปข่าวหรือเรียงความของเพื่อนที่ผ่านการคัดเลือก100คนจะได้ร่วมกิจกรรมกับเราในวันที่ 28 เมษายนนี้
วันนี้ต้องติดตามการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 วาระที่ 2 ส่วนที่เหลือศาลปกครองกลางนัดอ่านคำพิพากษาคดีการฟ้องร้องเรื่องสรรหากรรมการกสทช.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย